สวัสดีครับ ผมเฮียบอยนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระเครื่องนะครับ เป็นแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะครับ เป็นพิมพ์พุทโธน้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะปลุกเสกด้วยกันทั้งหมดสามวาระนะครับ วาระที่หนึ่งนะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับ ปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ส่วนวาระที่สองนะครับ ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์นะครับหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับ ทั่วเมืองไทยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่พุทธคุณนะครับ รอบด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตตาค้าขายนะครับ โชคลาภนะครับ หรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าเก็บสะสมนะครับ ของแม่ชีบุญเรือนนะครับ เป็นจะเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินผสมผงนะครับนี่ครับ จะเป็นเนื้อดินผสมผงนะครับ รายการนี้นะครับ ให้เอาไปเป็นของขวัญกันนะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เลี่ยมกรอบเงินให้เลยนะครับ เพื่อรักษาไว้อย่างดีนะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ องค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ จัดส่งฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ ท่านใดเช่าบูชาสององค์นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ องค์ละหกร้อยบาทนะครับ เช่าบูชาสองรายการนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เช่าบูชาสี่องค์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวจะส่องรายละเอียดให้ชมกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ เนื้อแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่ครับ จะเป็นเนื้อดินผสมผงนะครับ นี่ครับ เก่าถึงอายุเลยนะครับ นี่ครับ ปลุกเสกปีสองสี่เก้าสี่นะครับ วาระที่หนึ่งนะครับ ส่วนวาระที่สองนะครับ ปลุกเสกปีสองสี่เก้าเก้านะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ว่าพุทธคุณยอดเยี่ยมเลยนะครับ ทั้งเมตตาค้าขายโชคลาภและแคล้วคลาดนะครับ ฐานบัวจะคมๆแบบนี้นะครับ คราบไข่สีขาวนะครับ จะต้องดันออกมาจากเนื้อพระนะครับ นี่ครับ บ่งบอกถึงความเก่านะครับ ใบหน้าคมๆนะครับ นี่ครับ มีหน้ามีตานะครับ นี่ครับ คมๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะต้องมีสองเส้นแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ นี่ครับ มีสองเส้นตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ นี่ครับ พร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับ หรือว่านำไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ถือว่าเลี่ยมเงินให้อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สององค์ หนึ่งพัน บาทนะครับ เช่าบูชาสี่องค์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนยันด้านหลังนะครับ จะเป็นยันพุทโธนะครับ เป็นยันพุทโธนะครับ ยันพุทโธนะครับ จะต้องลึกๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ต้องลึกๆคมๆแบบนี้เลย ส่วนเนื้อองค์พระนะครับ จะต้องนุ่มๆนะครับ นุ่มๆแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ คัดสวยๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างองค์ต่อไปนะครับ สวยๆทุกองค์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านใดเห็นไลฟ์สดนะครับ สามารถโทรสั่งจองกันได้เลยนะครับ นี่ครับ พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะครับ ท่านใดตามหานะครับ รายการนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นี่นะครับ ตรงมือท่านนะครับ นี่ครับ ฐานบัวต้องคมๆแบบนี้นะครับ มีไข่ขาวขึ้นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ไข่ขาวนะครับ เกิดจากผงพุทธคุณที่ว่าแม่ชีบุญเรือนท่านใส่ไว้นะครับ นี่ครับ ใบหน้าคมๆแบบนี้นะครับ มีหูมีตานะครับ นี่ครับ จุดใจตังนะครับ สังคติสองเส้นตรงนี้นะครับ ต้องคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ส่วนยันด้านหลังนะครับ ส่วนยันด้านหลังนะครับ ต้องคมๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ เราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินอย่างดีนะครับ รักษาไว้ให้อย่างดีเลยนะครับ เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ หรือว่าเก็บสะสมมาให้ลูกให้หลานได้เลยนะครับ ช่องของเรานะครับ รับประกันแท้เดิมทุกรายการนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ สวยๆเดิมๆทุกรายการนะครับ นี่ครับ ฐานบัวคมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ฐานบัวคมๆนะครับ นี่ครับ จุดใจตังนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ชมกันนะครับ นี่ครับ จะต้องมีสังกติสองเส้นนะครับ มีหน้ามีตาทุกองค์นะครับ ถือว่าคัดสวยๆมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนวันนี้นะครับ ทางช่องเฮียบอยนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ